เสียงไก่ป่า ไก่ป่าดุมาก ตัวเมียเข้ามาแล้ว ตัวเมีย ตัวเมียเดินมาแล้ว มาเดินแถวแถวไก่ต่อ มองไม่เห็นครับ วันนี้หมอกเยอะ ตัวเมียเดินอยู่ห่างๆฮะ เสียงไก่ต่อ ไก่ต่อ คนกำลังเก็บยางอยู่ด้วยฮะ ข้างหลัง ภาวนาว่าอย่ามาเก็บตรงนี้ฮะ ที่ผมนั่งอยู่เขาก็ตัดยาง เสียงไก่ต่อ เสียงไก่ป่า เรามาลุ้นกันนะ มันจะตีไหม วันนี้หมอกหนาตั้งอยู่ตั้งนาน เสียงไก่ป่า โอ้ย คนก็สะเทือนนะ คุยกันลั่นเลย เสียงคนเฮฮาเลยฮะ เขากำลังเก็บยางอยู่ ไก่ป่าตี ไก่ต่อตีปีก